YimYam TV
สวัสดีค่ะ
อีซีบีบัดดี้ฮับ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 
วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำกิจกรรมเด็กสนุกๆอีกแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มค่ะ
บัดดี้ฮับ
อะไรเนี่ย
กิจกรรมนี้ชื่อว่าแม่เหล็กต่อเหรียญ
แม่เหล็ก
ใช
ต่อ
ต่อเหรียญ
ใคร่ๆก็ทำได
แม่เหล็กต่อเหรียญ้จริงเหรอ
จริงเหรอคะอ่ะลองดูสิ
เพราะแม่เหล็กมันต่อกับ
ยังไงอ่ะ
อันดับแรกนะแม่ปุ๋ยจะเชื่อมต่อตรงนี้
นี่มีน้ำขอดื่มหน่อยนะ
อันนี้เป็นเหมือนกระป๋องอะไรก็ได้ แต่แม่ปุ๋ยเป็นกระป๋องสั้นไงคะแม่ปุ๋ยก็เลยต้องต่อ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดนะมาวาง แล้วหนูยิ้มหนูแย้มก็ใช้แม่เหล็ก อันนี้คือแม่เหล็กมีขายทั่วไปที่เด็กๆมี เอาวางต่อทีละอัน หนูแย้มวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้ก่อนค่ะ เอาตรงนี้ก่อน
โอ้ ไม่ได้เลย
มีดาวอู้ติดกันต่อกันขึ้นไปค่ะ หนูยิ้มวาง เสร็จแล้วก็ต่ออย่างนี้ ต่อขึ้นไปเป็นชั้นเป็นตึก ต่อขึ้นไปอีก
อ๋ออย่าให้ตกอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย
โอ้ อันนั้นเขาเรียกคนละขั้วละมั้ง
ใช่
อย่าให้มัน
มันคนละขั้วแล้ว
ลองดูก่อน
มันบุญให้อ่ะ
ใส่ลงไปเร็ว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 
เราจะปล่อยมันเลย
ตอนนี้แม่เหล็กของเราต่อกันแล้วนะ
อ่า อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาเหรียญบาทค่ะ
มาต่อ
ต่อดูนะดูนะดูนะ มันไม่มีอะไรนะข้างล่าง
เอาอยู่ข้างล่างเหรอ
เหรียญที่หนึ่ง ต่อเดี๋ยว
มันได้แค่นี้อ่ะ
อันนี้ไม่ได้เอาอันอื่นไหมเหรียญที่หนึ่ง เดี๋ยวยิ้มไปเหรียญที่สอง
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพยายามเราจะต่อให้เยอะที่สุดเหรียญที่สาม เหรียญที่สี่เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเหล็กไม่พอหรือเปล่า
หนูว่าใส่แม่เหล็กอีก
เออเพิ่มแม่เหล็กเพิ่มแม่เหล็ก
อ๋อใช่เพิ่มแม่เหล็กอีกเมื่อกี้อยู่ตรงไหน ก้อนตรงนั้นเดี๋ยวยิ้มมาทางนี้
เอาใส่เป็นกองเลยดิ
ใส่เป็นกองเลยนะ
อุ้ยมันหนักไปเปล่าลองดู
ว้าว
เอียงด้วยเอ้า
ว้า ว
ก็แม่ปุ๋ยยกออกเลย
เรากลับด้านละกัน
อ่ะ
ค่ะ
ดีไหม
โอ้โห
หนึ่งโอ้ อันนี้พลังเยอะพลังเยอะ
ไม่ดี
สองสาม สี่เบาๆเบาๆ เอ้ยเหรียญที่ห้าแล้วเบาๆเบาๆได้ไหมห้าเบาๆเบาๆ
หก
หก ได้ไหมได้ไหม
ลองเอาขวดพลาสติกมาไว้ข้างบนดู
ไม่น่าได้หนูแย้มไม่น่าได้หนูแย้มหนูแย้มเดี๋ยวมันจะล้มหนูแย้มไม่
ไม่ได้หนูแย้มล้ม
หนูแย้มหนูแย้มหนูแย้มอย่าอย่าว้าว เฮ้ย
<laughs> แม่เหล็กไม่มีแล้วเหรอเมื่อกี้สูงสุดได้เท่าไหร่
เอาใหม่เอาใหม่ เราจะค่อยๆค่ะ
เราจะเอา
เมื่อกี้เราได้หก
ทำไมเราไม่เอาเหรียญเก่าสุดไว้บนสุดล่ะ
อันไหนก็ได้
มันอาจจะ work ก็ได้นะ
เราต่ออันนี้ให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะมีกิจกรรมอื่นเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
ไว้บนเถอะ
นั่นเหรอคะโอ้โหดี
ตอนนี้นะ
เนี่ยมันเริ่มไม่
ตอนนี้
สาม
เก่าแล้วเนี่ย
เบาๆสี่
เอา
ก็มันนี่จะไม่ได้
ห้าดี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 เบาๆหนูยิ้มมือต้องเบาๆ
เนี่ยเหรียญนี้ไม่ค่อยได้แม่ปุ๋ยเหรียญใหม่เนี่ยเอาออก
ห้า
คัดเหรียญใหม่ออกก่อนเลยแม่ปุ๋ย
เหรียญเก่าเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยดูสิห้าละ หกนะ หกแล้วนะ
เจ็ดได้ไหมเจ็ดได้ไหม
เจ็ดได้ไหม
เก่าเกินอันนี้ก็เก่าเกิน มั้ง
เจ็ด
ฮือเห็นไหม
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยต่อแม่ปุ๋ยต่อเจ็ดละเจ็ดละ
เอาเหรียญที่มันคล้ายกันน่ะ
เจ็ดละเจ็ดละ 7 7อยู่7 อยู่7อยู่เดี๋ยวแป๊บแม่ปุ๋ยขอต่อ7ได้7ตอนนี้ของเราต่อเหรียญได้7นะ1 2 3 4 5 6อุ้ยป๊าป๊าได้6เอง1
ได้เต็มที่เจ็ด อ่า
2 3 4 5 6
เอ้าแล้วเมื่อกี้ปุ๋ยนับยังไงอ่ะ
ได้6เองค่ะ
อ่า
งั้นลองเหรียญนี้ว่าแม่ปุ๋ยนับตั้งแต่ 2 3
เดี๋ยวก่อนนะ เราพยายามต่อ 7 อีกแป๊บหนึ่งอีกนิดนึง
ทำไมต้องต่อ7
ไม่ได้ค่ะ
เหรียญใหญ่หรือเปล่า
ไม่ได้ตอนนี้คือได้6 นะ
อ่ะแล้วไงต่อ
ลองดูสิ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะถามก่อนหนูยิ้มหนูแย้มรู้ไหมว่าทำไมมันถึงต่อได้
เพราะอันนี้มันเป็นเหล็กเหมือนกันหรือเปล่า
เหล็กเหมือนกันเหรอเขาเรียกว่าที่มันสามารถต่อกันได้ทั้งๆที่อันนี้ไม่ใช่แม่เหล็กนะ
อ่าฮะ
มันเป็นเพราะ
ก็เพราะ
สนามแม่เหล็ก
รู้ละ
สนามแม่เหล็กก็คือเหมือน
เหรอ
รู้
พลังของแม่เหล็กว่ามันกว้างแค่ไหนมีเยอะแค่ไหน
มันเหมือนแบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอถ้ามัน ยาวมันก็จะสามารถอ้อมแบบนี้
ไม่น่าได้นะ
มันได้เมียเคยเห็นมันจะอ้อมกันแบบนี้มันจะอ้อมแล้วเข้ามาแล้วก็มันก็จะสนามแม่เหล็กแบบนี้มันจะออก
มัน โลกนะมันจะมี
อ๋อ
มาจากตรงกลาง
อันนั้นเป็นเกี่ยวกับโลกใช่ไหม
แล้วมัน ก็จะเข้าไป
อ่ะ
พอแล้วนะคะพอแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือโลกนะแล้ว สนามแม่เหล็กมันจะออกมาจากทางนี้แล้วก็วนแล้วก็เข้าไปในนี้แล้วก็ออกมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ขอยืมเหรียญนะ
อ๋อ
ขอยืมเฉยๆโอ้ย
เอาข้างล่างไม่ได้เหรอคะ เอ้ย
อะไรใต้โต๊ะอ่ะไปเรื่อยแล้วคราวเนี้ย อะไรคะ
เข้ามาดูดิแอม
อุ๊ย
แม่เหล็กขยับเอง
ไหน
อยู่ข้างบนนั่นไง
เฮ้ย อุ้ยทำไมมาขยับได้อ่ะ
เห็นดำๆต้องมาตรงนี้ค่ะงั้นต้องมาไกลๆนิดนึง
เฮ้ยทำไมมาขยับได้อ่ะ
นี่
บนโต๊ะก็ขยับได้นะ
อ๋อเพราะมีแม่เหล็กอยู่ข้างบนใช่ไหม
อันนี้เขาเป็นเพราะว่าสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กก็คือเหมือนพละกำลังของมันนะคะแผ่กว้างไปแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าแม่เหล็กของเราอ่ะเป็นแม่เหล็กแบบแรงสูงหรือเปล่าแรงสูงแค่ไหนเยอะแค่ไหนพลังของมันแค่ไหน
เราต้องใช้ แต่ยังมีแม่เหล็กดันแย้ม
อึ๊บได้6อ่ะนะเด็กๆอย่าเพิ่งโดนโต๊ะนะ
อ่ะแล้วไงต่อคะ
และดูชื่อแม่ปุ๋ยมีหลอด
อ่ะ
และจะลองเป่าดูนะ
ฮะ
โอ้ยมันลน
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะลอง5นะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่หล่นละโอ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมมันหมุนได้อ่ะอ่ะให้หนูแย้มเป่าที่สี่ดู
อ่ะเดี๋ยว
พอพอพอ
เอ้ยให้คนอื่นลองบ้างเป็นไงเจ๋งไหมมันหมุน เดี๋ยวแม่ปุ๋ยต่อให้หนูยิ้มอยากจะต่อหรือว่าอยากจะหมุนอันที่ 3ยิ้มอยากจะต่อไหมอ่ะต่ออ่ะไปต่อกันนะอ่ะ 4
อันที่สามก็ได้น่าจะแรงนะ อ่ะ
ยิ่งมันยาวมันก็จะยิ่งแรง
5อ่ะนิ่งๆนะ อ้าวหนูยิ้มต้องไปใกล้ๆ
แต่บ้างหยุด
ให้เขาเป่าก่อนใกล้ๆแล้ว
เป่านิดเดียวแล้วก็ปล่อยมันหมุนลูก
นิ่งๆ อ่ะ ไป
เฮ้
นี่ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ
ย เฮ้ยแล้วมันจะหมุนเองแรงด้วยนะดูดิ
ไม่ทำอะไรเลยหยุดหยุด
ไม่หยุดเลยเหรอ
โอ้โหโอ้
เฮ้ยมันเป็นลูกตา
ดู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 หมุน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 
หอย
เราจะเป่าตรงด้านข้างของเหรียญนะคะเพื่อที่ให้มันหมุนอ่ะเป่า
อ่า
อยากได้เจ็ด
เป่าอีกเป่าอีก
อ๋ออ๋อ
เป่าอีก
โหแรงมากดูดิ
ต้องเป่าแรงๆต้องเป่าแรงกว่านี้ถึงจะตก
ไม่ตกด้วยนะ อ่ะเอาออกก่อนนะเอาเป่าอันที่สามยิ้มเป่าอันที่สามอีก โอ้
แม่ปุ๋ยทำไมไม่ใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้วางไว้อีกทีหนึ่งอะ
โห อ่าฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ใช้แค่ต้องใช้
โอ้
อะไรครับหนูแย้มโอ้
ใช้แค่อัน
โห
โหนี่มันเหล็กแรงสูง
อันนี้แม่เหล็กเขาบอกว่าเป็นแม่เหล็กแรงสูงแรงสูงเราจะต่อขึ้นอีกเอาโอ้
แม่เหล็กพวกนี้เด็กๆต้องระวังอยู่ในการควบคุมของคุณ
ใช่ค่ะ
ต้องระวังไม่นั้นมัน
พ่อคุณแม่ด้วย
เพราะมันจะหนีบมือมันจะบาดมือได้
หนีบมือได้
นั่นมันแรงมาก
หนูแย้มเพิ่มแม่เหล็กไปอีก2อันนะคะซึ่งเป็นอันใหญ่มากเห็นไหมคะ
โอ้โหนี่แบบติดหนึบมากตับตับตับเลยอ่ะ
แล้วเราจะลองดูว่าเราจะต่อได้กี่อัน1 2 3 4 5โอ้แสดงว่ามันมีสนามแม่เหล็กที่แบบแรงเยอะแน่เลย
เยอะ
เจ็ดแล้ว
โห
อุ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เนี่ย
เต็มที่8แหละสุดแล้ว
เอาเหรียญใหม่ไหมเอาเหรียญใหม่ไหม
ได้ไหม
ไม่ไหวแล้วค่ะ1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวลองเป่าเฉยๆแล้วที่ไม่มีหลอดล่ะ ค่อยๆเป่าแม่ปุ๋ยลงมา
มันจะไม่ไปไง
ไม่
ไม่
เพราะว่า
ไปไม่ไปอ่ะ
ไปต้องเป่า
นิ่งๆนะ หุยหุยไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหยังแล้ว
พอ
ลงละอ้าวเป่าอีก
อยากให้มันลงแล้วหมุนแม่ปุ๋ยจะจับได้ไหม
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะได้
อย่าว่ามันแรงสูงไปเนี่ย
นั่งนิ่งๆอ่ะนิ่งๆนิ่งๆ เออใช่อันนี้มันเหมือนมีมันแรงแบบดู
แรงเยอะเกินเหรอ
มันเหมือนจะผลักอันอื่นไปด้วยอีกอันนึงเดี๋ยวเราจะมาทำอีกอันนึงนะคะ ซึ่งอันนี้นะ แม่ปุ๋ยพับต้องพับเก็บไว้อย่างนี้เลยนะเป็นแม่เหล็กแรงสูงมากๆ
เด็กไม่ควรจับเลย
เฮ้ยแรงสูงมาก
แรงสูงมาก
หนีบมือเจ็บมากพ่อบอมเคยลองแล้วไหนขอดูหน่อย
ใช่หนีบมือหนีบมือจะเจ็บมากค่ะอันนี้ปุ๋ยจะวางตรงนี้นะ
เดี๋ยวมันจะดูดเหรียญขึ้นมาหรือเปล่า
เสร็จแล้วนะแม่ปุ๋ยจะคว่ำตรงนี้
วางเหรอ
วาง
ฮะ
อ๋อ
แย้มต่อขึ้นไปอีกค่ะ
เอาหนีบมือนะ
มันดูได้แล้วเนี่ย
นี่ไม่มีอะไรนะ มันตั้งได้เห็นไหม
เดี๋ยวระวังโดนหนีบมือ
ไม่มีอะไรเห็นไหมอ่ะเอามาต่อได้เอามาต่ออีก
เฮ้ย รู้สึกยัง
รู้สึกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้อะ
เอามาต่ออีกมาต่ออีก
เฮ้ย
เหมือนได้แล้วนะ มันสูงมาก
มันเตี้ยเกินไป เนิ่นเห็นไหมคะ
โอ้โห
ถ้าใกล้เกินก็ไม่ดีค่ะ
อ๋อแสดงว่าไอ้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อึ๊บนี
โอ่้ย
เอาใหม่อึ๊บ
หวาดเสียวมากหวาดเสียวมาก
ดู ดึงออก แม่ปุ๋ย หนูย้ำอยากจะลองต่อเองนะคะอ่ะให้ทำเอง
อ่ะ
มันแค่3ชั้นมันก็ดูดได้แล้วนะ
อันนี้สองนะตั้งสองนะตั้งสองได้ไหมลองปล่อยมือสิ
ไม่ได้มันต้องตั้ง3
ลองปล่อยมือลองปล่อยมือสองดู
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค ตั้งสามเหรอ
ต้องระดับพอดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอสามเหรอ
3
เฮ้ย
เอิมแรงไปไหมเนี่ย
แรงมาก
โอ้ โห
หมุนอยู่แล้วเนี่ย
เกือบไปเลย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
โห อ๋อ
อ่ะแม่ปุ๋ยจะตั้งให้ดูแล้วกัน
โอ้โหกระดาษแข็งเลยเนี่ยกระดาษยางแข็งเลย นี่ลองจับดูกระดาษยางแข็งเลย
อันนี้ไม่ได้
ดูไม่ปุ๋ยจะทำได้หรือเปล่า
นี่
เออได้เต็มที่สามเนาะ
ปึ๊บ นี่นะคะ
เคยมาทำบ้างได้ไหมอ่ะ
อ๋อยังอยากทำอ่ะมา
ยังไงแม่ปุ๋ยยิ้มรักแม่ปุ๋ย
อ่ะ อยากลองทำ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
หนูย้ำอยากจะลองทำเองดูเดี๋ยวแม่ปุ๋ยช่วยข้างบนให้
แม่ปุ๋ยช่วยจับไว้
อ่ะ
จับไม่ให้มันหล่นมาหาหนูแย้มนะ
ได้
ขออนุญาต
ว้าอุ้ยเอานั้นมาเป่าได้ไหม
เออเป่าดูไหม
เออลองเป่าดูลองเป่าดูลอดลอดลอด
หนูยิ้มดู
โว้ยโว้ย เฮ้ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยลองเป่าดู
อ่ะโอเคเป่าข้างล่างดูนะ
แม่ปุ๋ยจะลองเป่าดู
เป่าข้างล่างลูก
เป่าข้างล่างฐานข้างล่างเป่าด้านข้าง ว้าวหมุนหมุนยิ้มอยากลองหมุนไหม
เมื่อกี้หมุนแรงกว่าอีก
โอ้ยเต้นระบำ อยากลองไหม
อยากลอง
โว้
ขอตั้งเอง
อ่ะตั้งเอง
ต้องวางให้ตรงเลยนะ
อ่ะ จับมาปุ๊บ อ่ะอีกอันหนึ่งมา เอามาใกล้ๆเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เฮ้ยหนูยิ้มลองใช้มือนั่นดูสิไม่มีอะไรอ่ะตรงนี้ของตัวเองนี่เป่าข้างล่างนะคะด้านข้างนะคะ
เออ อ่า เป่า ผู้ทีเดียว
โอ้นั่นไงค่อยๆค่อยๆว้า
โอ้โหสุดยอดเลยแบบนี้นี่คือน่าจะหาใช้หายากอยู่เด็กๆก็ไม่ควรเล่นแหละ
ว อันนี้หาซื้อยากเขาไม่ขายให้เด็กๆค่ะอันนี้นะคะร้านแม่ปุ๋ยสั่งแม่ปุ๋ยซื้อเหมือนว่าไม่ได้มีขายตามร้านทั่วไปถ้าเด็กๆอยากเล่นแนะนำว่าซื้อทั่วอะไรอยู่ไหนอะเด็กๆอยาก
อ่า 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 นี่เนี่ย
ถ้าเด็กๆอยากเล่นนี่เด็กๆใช้อันนี้ได้
เอ้ยนั่นของยิ้มอันนี้มีที่เมย่า
อ่า ประมาณนี้
อันเนี้ย ใช่ค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมแบบเล่นง่ายๆนะคะแต่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่
แม่ปุ๋ย
อยู่ด้วยนะคะ
เพื่อนยิ้มแย้มนะมีอันนี้เป็นกำใหญ่เลย
ไหนคะ
นี่
อ่าเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันเป็นกำใหญ่เท่านี้จะซื้อให้อ่ะ
แต่เม็ดเล็กๆอย่างนี้ก็อย่าเอาเข้าปากเด็ดขาด
แต่
เข้าจมูกเข้าปากเข้าหูนะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะ
นะครับ
แล้วก็บายบายเจ้าบีน้อยด้วย
คะหนูยิ้มหนูแย้ม บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บายบาย